สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่โต๊ะครับเหรียญรุ่น2ครับ สร้างปีพ.ศ. 2511 นะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังด้วยนะครับ ครับเราเริ่มต้นกันครับความคมชัดลึกต่างๆนะครับต้องดูเป็นองค์ประกอบนะครับ เส้นหน้าผากริ้วรอยต่างๆนะครับดูครับคมชัดนะครับ ครับเห็นไหมครับเส้นวงเดือนครับ จะมีเยอะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับ ครับดูตรงนี้ไปก่อนครับหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ ต้องไม่เบลอบวมนะครับไม่เป็นตะปุ่มตะป่ามนะครับ ครับดูครับเหรียญปั๊มครับดูครับลักษณะการปั๊มของเหรียญครับ เขาจะเนียนครับแบนครับ เหรียญจะไม่บวมเบลอนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ เหรียญนี้ไม่แพงนะครับยังจับต้องได้ครับ ครับ ยังจับต้องได้ครับไม่แพงครับ หลักพันไม่หลักพันไปปลายหมื่นต้นๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับชมอย่างเข้าใจด้วยนะครับเหรียญรุ่น2ครับ เหรียญรุ่น2 2511ครับวัดประดู่ฉิมพลีครับ ครับเห็นไหมครับลองดูหนังสือต้องคมชัดครับ คมชัดครับคมชัดลึกครับ ดูและชมครับพระนี่มันมีก๊อปหลายฝีมืออยู่นะครับ ท่านพึงระวังด้วยนะครับถึงจะพระไม่แพงแต่มันก็มีของฝีมือครับ ครับดูและชมครับดูและชมอย่างเข้าใจแล้วครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ พระผมนี่มันมีอยู่ในหนังสือพาสุรธรรมนะครับ ครับเกียรติคุณของหลวงปู่โต๊ะ108 ปีครับ กรุงเทพมหานครครับ สมเด็จพระสังฆราชท่านได้สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเรียบเรียงนะครับเพื่อเป็นเกียรติคุณของหลวงปู่โต๊ะครับ ครับอายุตอนนั้นสมัยนั้นปี38ครับ2538ครับเล่นนั้นชื่อว่าหนังสือพาสุรธรรมนะครับ ท่านไปหาอ่านอยู่ใน YouTube ผมนะครับ ผมลงไปในเพจแล้วครับ พระนี่ผมตรงกับหนังสือนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับพิจารณาด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เส้นวงเดือนต่างๆครับท่านดูให้เข้าใจด้วยนะครับ พระนี่มีเลียนแบบนะ ถึงพระไม่แพงก็ยังมีเลียนแบบอยู่ครับ ครับ เพราะพระเหรียญหนึ่งปั๊มมันไม่กี่บาทนะครับ ครับแต่มาขายได้หลักพันหลักหมื่นนี่ครับ มันจึงมีของก๊อปเกิดขึ้นครับ ครับตั้งแต่ปี3536มาครับ ครับของก๊อปก็ก๊อปก็ได้นะครับ แต่มันไม่ได้ทั้งหมดครับเพราะเหรียญใหญ่แล้ว ของก๊อปมันจะบวมเบลอครับความชัดเจนต่างๆไม่มีนะครับในองค์พระและใบหน้าของท่านนะครับ แล้วเหรียญเขาจะเนียนนะครับ ครับดูครับมีเส้นรัศมีปั๊มต่างๆครับ ทั้งตนดูเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ พิจารณาอย่างมีความรู้ครับอย่างใช้สติและปัญญาในการพิจารณาด้วยนะครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ อยากจะสนใจเข้ามาดูองค์จริงได้นะครับอยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ เขตสวนจตุจักรครับปัจจุบันนี้เปิดอยู่ที่นั่นครับ ชั้น2ครับ ครับ เข้ามาครับดูร้านบารมีอาจาโรครับเดินหาเลยครับไม่ไกลครับห่างจากบันไดเลื่อนก็ประมาณไม่เกิน10กว่าเมตร10 เมตร10กว่าเมตรครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ ครับพระนี่ไม่แพงครับ แต่ก็มีของเลียนแบบนะครับ พระเป็นหลักหมื่นต้นๆหลักพันแก่ๆหลักหมื่นต้นๆครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับถ้ามีอย่างนี้อย่าให้เขาไปดูนะครับ ครับถ้าเขาดูเขาสวดนะคุณก็รั่วแล้วครับ เพราะนักสวดมันเยอะนะครับ ครับ ครับ ถ้าพูดในสิ่งที่เป็นสัจธรรมเนี่ยเราไม่ว่ากันครับ ถ้าคนใดทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ความจริงเกินความจริงครับ เป็นความจริงเป็นสัจธรรมครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับคนใดทำก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับ ทำดีได้ดีครับทำไม่ดีก็ได้สิ่งนั้นแหละครับ ครับดูให้ชมครับพิจารณาครับผมจะไม่หลอกลวงนะครับ ไม่เหมือนคนบางคนนะครับ ครับมาหลอกลวงสร้างสตอรี่ต่างๆมันหลอกลวงป้นปิ้นป้อนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับ บุคคลใดทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ อย่าร้อนตัวครับฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ นี่ครับพระอย่างนี้ของใครก็แท้ครับมาชมได้นะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับชั้น2ครับ ขึ้นมาดูเลยครับร้านบารมีอาจารย์โรครับ เราพูดแต่ความจริงเท่านั้นนะครับ เป็นสัจธรรมครับ เราจะไม่มุสาครับ ครับ เราจะไม่มุสาครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ ครับความเนียนนี่ครับ ความตึงของเหรียญนี่ท่านต้องดูด้วยนะครับเขาจะมีเส้นเสี้ยนรัศมีเล็กน้อยครับ เหรียญใหญ่ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ขอบเหรียญต่างๆก็ต้องดูนะครับถ้าตัดเกินอย่างนี้เป็นค่าเก๊ครับ ถ้าตัดเกินมากๆครับ มันก๊อปแล้วมันย่อครับมันต้องตัดให้เท่าองค์จริงครับ ไม่งั้นเขาจับดูเขาจะรู้ครับ ว่ามันเหลื่อมล้ำกันมากครับมันจึงตัดเกินครับ ครับผมจะไม่สร้างวาทกรรมในขอบเหรียญนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับไม่ต้องมีตรงนั้นตรงนี้นะครับถ้ามีอย่างนี้ของใครก็แท้ครับครับถ้าคมชัดอย่างนี้นะครับ ครับองค์นี้เป็นผิวไฟนะครับ มันมีสองแม่พิมพ์ด้วยกันนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ รุ่นสองนี่มีสองแม่พิมพ์ครับ ตามที่หนังสือภาสุรธรรมก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูครับเหรียญต่างๆนี่ครับมันต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ตัวหนังสือต้องไม่บวมเบอร์นะครับไม่นูนไม่ บวมนะครับเหรียญเกมจะบวมครับถอดยังไงมันก็บวมครับ บวมเล็กบวมน้อยครับ บวมมากบวมน้อยครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับมาชมด้านข้างกันครับ ครับ นี่ครับขอบเหรียญจะเอาตรงไหนก็ว่ากันไปนะครับ ขอบเหรียญผมจะไม่สร้างวาทกรรมนะครับ ครับ ถ้าคุณใดจะรู้แต่ขอบเหรียญก็ไปเล่นแต่ขอบกันแล้วกันครับ อย่าเล่นเลยหน้าหลังมันแท้ไม่แท้ครับ แต่ถ้าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยถ้าหน้าหลังมันแท้ก็คือแท้ครับ ขอบเหรียญมันเป็นองค์ประกอบเท่านั้นแหละครับ ครับ ถ้ามันคมมันไม่คมตัดไม่สวยเนื้อมันปิ้นครับ เวลาเหรียญปั๊มเยอะๆมันก็ซาวไปซาวมาก็เป็นรอยหมดแล้วครับก็ต้องแต่งไม่พิมพ์ให้สวยครับ ดูครับท่านจะเอาตรงไหนก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เอาตรงนี้ก็ได้ครับ เอาตรงนี้ก็ได้ครับ เป็นหลักเกณฑ์ครับจะเอาตรงไหนก็เอาครับ ถ้ามันไม่คมเขาต้องแต่งใหม่เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับ เป็นเรื่องทางปกติครับ ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ขอบเหรียญผมจะไม่สร้างวาทกรรมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้คุณจะเอาอย่างนี้ก็เอาครับ นี่ครับ เนี่ยสามขยักนี่ครับ เห็นไหมครับ ผมถ่ายชัดๆให้ท่านดูแล้วครับ ให้ท่านได้พิจารณาครับ พิจารณาอย่างละเอียดด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเอายังไงก็ว่ากันนะครับ ถ้ามันไม่คมเขาถ้ามันเนื้อมันปิ้นมากๆเขาก็ต้องแต่งใหม่แล้วครับ เพราะไม่ได้สร้างเหรียญเดียวสองเหรียญนะครับ สร้างเป็นพันเป็นหมื่นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ ผมจะไม่ไปว่าใครหรอกครับ บุคคลใดทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นครับ ครับ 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 บุญมีแต่กรรมมันบังนะครับ บางคนได้พระไปก็ไปถามเขาครับ มันก็พูดส่งเดชแหละครับ บางคนเขาอาจจะไม่มีความรู้ที่แท้จริงด้วยซ้ำครับ ถ้าใครมีอย่างนี้เอามาลงครับ ถ้าอย่างนี้ใครจะปฏิเสธก็ว่ากันครับ ไม่ว่ากันครับ แต่ปฏิเสธก็ปฏิเสธครับ แต่เป็นสัจธรรมหรือไม่ ท่านก็รู้อยู่ในใจของท่านเองนะครับ สวรรค์อยู่ในอกนรกในใจครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ผมจะไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดครับ ดูและชมครับ ฟังด้วยนะครับ ผมไม่ได้ไปด่าว่าใครนะครับ ผมไม่ใช้สิทธิ์ละเมิดใครหรอกครับ ไม่ละเมิดสิทธิ์ของใครทั้งสิ้นครับ เอาความจริงมาพูดทั้งนั้นครับ รอยยุบย่นย่อเหี่ยวย่นต่างๆรอยใบหน้าท่าน ท่านต้องดูนะครับ ความคมชัดลึกครับ ดูเป็นองค์ประกอบด้วยเด้อครับ จึงจะได้พระแท้ครับ สนใจเข้ามาชมได้นะครับอยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ ชั้น2ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับคมไหมครับ ชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไป เราจะอะไรมาลง ครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ